สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนกัน
ไปสู่รถเก็ตบอลนะครับผม
วันนี้เราจะไปออกรถกันนะคะเพื่อนๆคนอื่นเขาว่ามีแฟนคลับกันแบบว่าเป็นปกติแล้วแต่ผมเนี่ยกำลังจะมีแฟนคลับเพราะว่าอะไร
เพราะการจะขับรถให้
เพราะการจะขับรถได้ดีใจจุงจะไม่ต้องแบบว่าขับรถอีกต่อไปแล้วนะครับ
ซึ่งรถที่เราจะไปเอาก็คือรถ อะไรไม่รู้แนว
รถน้องแมวกันต่อไปเราจะเลิกขับเบนซ์แล้วนะครับที่รักหันไปขับอะไรดี
ใช่ ขับน้องแมวแทนนะ
น้องแมวน่ารักน่ารักน้องแมวเลิกขับเบนซ์ไปขับน้องแมวเออเลิศเปล่าหรอกเราจะลองใช้รถไฟฟ้าดูว่า รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะดีอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่าตอนแรกเราจะซื้ออะไรนะ
BYD เนาะ
BYD Dolphin แต่รู้สึกว่า มัน BYD มันดูไม่ค่อยแพงเนาะมันดูไม่เหมาะกับคนฐานะอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าน้องแมวก็คือน่ารักเหมาะกับเรากว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราไม่ได้ว่านะว่าคนที่ใช้
ใช่
Dolphin แล้วดูไม่แพงแต่สำหรับความคิดเราเท่านั้นว่ารถ Dolphin ดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังรอรถกันนะครับซึ่ง
ใช่
วันนี้เป็นวันดีนะครับวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับเป็นวันดีที่
เป็นวันมหาสิทธิโชคเนาะของเดือนนี้
ใช่เป็นวันออกรถของเดือนนี้นะครับแล้วก็มารับรถนะครับที่เกตโปร
สาขาพระรามสอง
สาขาพระราม2นะครับตอนนี้เสร็จก็กำลังเตรียมห้องอยู่เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันนะครับแล้วถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเราก็จะถ่ายบอกให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่ารถเราสวยขนาดไหน นะครับด้านหลังนี้ก็เป็นรถนะครับที่เราได้มาจองไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการออกรถตามฤกษ์เลยนะครับ สวยงามอลังการแล้วก็เซลล์ก็จะมีดอกไม้ให้ นะครับไว้ถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม
มาเดี๋ยว ถ่ายรูปกันก่อน
ขอให้เธออยู่ นานนานได้ไหม เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุด ขอให้ช่วงเวลาดีๆอยู่กับเรา
คุณแม่เรารับขวัญรถนะครับ
ความทรงจำที่
ขอให้รถคันนี้นำพาแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขับยิ่งรวยนะครับ ไปไหนก็ดูดเงินดูดทองเข้ามา
เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุด ขอ